สวัสดีครับ วันนี้รายการเม้าท์มอยมวยไทยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็น เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ นักมวยคนนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากคุยมาก เพราะว่าเป็นนักมวยที่เรียกว่าระดับซูเปอร์สตาร์ นะครับแชมป์เวทีมาตรฐานหลายครั้งเข็มขัดหลายเส้น นะครับ แล้วยังมีคนตามใน Facebook เนี่ยโอ้โหเป็นแสนๆนะครับ YouTube เป็นแสนๆนะครับ ครับ
ครับผม
ซ้ายดารายังต้องชิดซ้ายเมื่อเจอซ้ายอันธพาลวันฉลอง พีเคแสนชัยมวยไทยย
ครับ
ิม
สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ วันฉลองนะครับ ถ้าคนที่จะติดตามวันฉลองในช่องวันฉลองแซบเวอร์เนี่ยก็จะรู้ว่า ทำอาหารนี่ก็อร่อย ปาร์ตี้อาหารกันนี่ก็สนุกสนาน นะครับผม
ครับ
วันฉลองนี่ทำอาหารตั้งแต่เด็กเลยไหมครับ
ผมก็ทำเป็นมาตั้งแต่ก็พอตอนสิบห้าสิบหกก็เริ่มทำกับข้าวเป็นแล้วครับ
แสดงว่า
นี่
ต่อยมวยแล้วก็ทำอาหารเป็นแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็
แล้วก็อย่างวันนี้ก็แกงป่าให้เสี่ยคิมกินครับ
<laughs>
แกงป่าปลาช่อนปลาช่อนครับ
ครับ
แล้วก็แกงให้เสี่ยคิมกินกินน้ำมวยในค่ายละหม้อหนึ่งห้ากิโลหมดเลยแป๊บเดียว
หมดเลยแบบเลย
ครับ
ครับผม เมนูเด็ดประจำตัววันฉลองนี่เมนูไหนครับ
ก็คือซอยจุครับผม
อ่า <laughs> เมนูที่ว่าถ้าทำแล้ว
ครับ
แฟนๆคอมเมนต์เนี่ยเรียกร้องเลยเมื่อไหร่จะซอยจุเมื่อไหร่จะซอยจุนะครับ
ก็ ทุกวันนี้แฟนมวยเห็นอ้วนปุ๊บก็บอกว่ากินซอยจุเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> แล้วถ้าเป็นเมนูที่น้องๆในค่ายเนี่ยเรียกร้องเลยว่าพี่วันฉลองเอาหน่อยอยากกินเนี่ยมีอะไรครับหรือว่ามี
ก็ส่วนมาก ส่วนมากจะเป็นซอยจุบางทีนักมวยคนอื่นแบบว่ายังไม่มีรายการชกอย่างนี้แบบว่าถ้านักมวยแบบรายการห่างๆผมก็บอกว่ากินได้นะ
อืม
แต่ถ้ารายการใกล้ๆเองก็อย่าเพิ่งกินพอลูกพี่เขาติดตามทาง YouTube กับแฟนเพจผมอยู่ สมมติแกเห็นเดี๋ยวแกว่าพอนักมวยกินอะไรจะซอยจุอะไรอย่างนี้มันจะกลายเป็นซวยผม ผมก็ว่าคนแต่ไม่มีรายการเนี่ยกินได้ผมบอกอย่างนี้
โอ้โห
แล้วเวลาบางคนน่ะไอ้พวกที่แบบว่ามันกินเกียร์นั้นบอกว่ากินกินซอยจุเยอะกับไอ้ไอ้หลองมึงมึงก็เลยแพ้อะไรอย่างนี้อะไรมันจะมามั่วกันไป
อ๋อมาหาว่า
ส่วนตัวผมอ่ะน้องมันอยากกินผมก็ทำให้กินครับอย่างมีแต่คนจะบอกว่าผมอ่ะชอบหากินกับน้องๆไหมแล้วแต่ใครจะให้ผมทำให้กินครับผม ส่วนมากก็ไม่มีใครให้ผมก็ซื้อไว้น้องๆเลี้ยงน้องๆอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ไหมครับ
กิน แต่ถ้าคนในรายการก็อย่ากินแต่บางทีถ้าแพ้มาคงจะพูดน้นพูดนี่กินแต่ซอยจุเจอาหารดิบๆแต่มันไม่เกี่ยวครับดูพี่แสนชัยดิแกสี่สิบกว่าแกระดับยอดมวยพวกน้องโอ๋เขากินหมดนะพี่ซอยยงซอยซอยจูเขา
เออ ใช่โปรตีนนะ
ไม่เกี่ยวครับผมครับ
ใช่โปร
ยิ่งเพิ่มพลังยิ่งเพิ่มพลังกินซอยจุลาบเลือดครับ
ครับอาจจะ ใกล้ๆคือ
ก็อยากกิน
ลักษณะว่า <laughs> ใกล้ๆอาจจะมากินแล้วมันอร่อยแล้วลดน้ำหนักไม่ผ่าน
ครับ ครับ ใช่ครับ แต่ถ้าคนในรายการนี้ก็อยากกินอะไรอย่างนี้ครับแต่ถ้ากินก็แอบกินพวกเองไปอย่าให้พี่ไปทำให้กินนะอะไรอย่างนี้
<laughs> เนี่ยโอ้ยไม่ให้เข้ากล้องไม่ได้เดี๋ยวโดน
ไม่ได้ไม่ได้พี่แต่ถ้าแอบแอบได้แอบกล้อง
วันวันฉลองเนี่ยนะครับเวลาผมพอเริ่มติดตามมวยเพิ่งมาเริ่มเนี่ยนะครับจากรายการวันเนี่ยนะครับ
ครับ
พอดี Premsuda เนี่ยเขาไปทำอ่าสัมภาษณ์กับจอมโหด แล้ว
ครับ
พอเรา ติดตามเริ่มเรื่อยๆแล้วเนี่ย ก็คือถ้ามีจอมโหดเนี่ย ก็ต้องมี วันฉลองเนี่ยคือแน่นอนที่สุดเลยใช่ไหมครับก็เป็น
ครับ ครับ
ก็เป็นของคู่กันในวงการมวยเลยนะ
ครับ
ครับ
ก็ไล่ๆกันอายุครับก็แล้วก็ชกกันมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มตั้งแต่สมัยอายุน่าจะย่างยี่สิบกว่าครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเลยซัดกันแล้วครับตั้งแต่ชิงแชมป์กันร้อยแปดปอนด์
ครับ
ของช่องเจ็ดสีครับ
ครับ
ต่อยกันมานั้นมันมากเลยแบบว่าผัดกันได้นับครับผมแล้วก็ต่างคนต่างชึ่งๆกันอะไรนี่ชิงแชมป์เขา
อืม
ร้อยแปดปอนด์ตอนนั้นก็สี่สิบแปดกิโลสี่สิบเก้ากิโลอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ตอนจอมโหดนี่เขาเขามีมวยสากลติดตัวนะเก่งมากเลยนะครับ
ใช่ครับเขาเขาเขามี step การชกมวยสากลอยู่แล้วครับนี่แหละเขาเลยได้เปรียบมวยรายการวัน ครับ ที่เขาชกรายการวัน
ครับ
หนึ่งคือว่าเขามี step การหมัดอยู่แล้วแล้วมันเป็นนวมเล็กครับ
ครับ
หนึ่งจะสายตาสองนวมเล็กด้วยเขาได้เขาได้จังหวะจอมโหดนี่แหละ
ครับ
จอมโหดก็ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ไปได้สวยเลยแล้วมีรายการวันนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ
ครับอุ้ยเวลาเคยเห็นคลิปเขาต่อยมวยสากลเขาเป็นพวกแบบชั้นเชิงชั้นเชิงสูงด้วยนะครับ
กันเกินมากครับสากลนี่แบบว่าใครจะมาต่อยเขาสายตาเขาดีครับ
ครับ
เป็นนักมวยที่สายตาดีมากครับ
ครับ แล้วตอนวันฉลองเนี่ยผมเคยก็ฟังคลิปเนี่ยครับวันฉลองบอกว่าโอ้ยกับจอมโหดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าแบบสาดกันไปเรียกว่าพูดกันไปพูดกันมาใน Facebook นี่
ด่ากัน
เรื่องจริงเลย
ด่ากันด่ากันครับด่า
ไม่เอากันจริง
ไม่เอาไม่เอาครับต่อยกันทีไรก็จะมองหน้าจะซัดกันอยู่เพราะจอมโหดเขาเป็นคนที่ตุกติกอืมแบบว่าเวลาผมตีตีหน้าขาเขาหาว่าผมตีกระจับสมัยก่อนแล้วเขาฟ้องกรรมการ
ๆ ฟ้องกรรมการว่าตีกระจับ
พอเขา เออพอเขาเหนื่อยมาปุ๊บเขาจะมีสูตรของเขาเอาจริงครับจอมโหดเนี่ยเขาชอบบอกว่ากรรมการดูดิตีหน้าผมตีหน้าขาเขาหาว่าผมตีกระจับ
อืม <laughs>
อะไรประมาณนี้นะครับสมัย
โอ้เราเลยวันฉลองเลยไม่ชอบใจหาว่าหาว่า
ครับไม่ชอบใจแล้วผมก็บอกผมก็ด่ากล้วยมันอะไร
<laughs>
ครับ
แต่สุดท้ายแล้ว พอ
ก็พอพอต่อยกันมาจนอายุขนาดสามสิบแล้วยังยังชกกันนะตอนสามสิบกว่าตอนมีไฟล่ำลาที่ช่องเจ็ดนะครับ
ครับ
ไฟนั้นผมผมยังผมยังถึงเลิกต่อยแล้วแต่มันแค้นคาใจครับพี่
เออพูดละคืนนี่บอกว่าพูดละคืนจริงๆเลยนะ <laughs> บอกว่า
พูดแล้วขึ้นจริงๆครับ
บอกว่าฟันฟันอ๋อสปินนิ่ง
ผมได้นับ
ใช
ผม่ได้ครับผมได้นับก่อนแล้วเขามาได้นอกผมแล้วเขามาไล่ยำผมนอกผมเลยเขาไม่เลี้ยงผมไว้เลย
<laughs> ไม่ไม่เขาเรียกไม่ให้เกียรติวันแมตช์สุดท้ายเลยใช่ไหม
มาครับผม
เออไม่
แล้วก็เป็นแมตช์ที่เสียเข็มขัดแล้วก็เป็นแมตช์ที่แบบว่าจะไม่มีโอกาสได้ล้างตากันอีกและตอนนี้ก็ล้างตากันไม่ได้นอกจากว่าจะกินซอยจุครับผม
ไม่ได้แล้ว <laughs>
อาทิตย์ก่อนผมก็ไปกินซอยจุเขาอยู่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับก็ทำซอยจุให้เขากินเพิ่มพลังอยู่เขาจะต่อยรายการวันไวๆนี้ครับ
ใช่ครับโอ้แฟนมวยชอบใจมากเลยเวลาแบบเห็นมิตรภาพกันระหว่าง
ครับ
วันฉลองกับจอมโหดเนอะ
บางทีวงการมวยไม่ใช่ว่าวงการที่แบบกว้างนะครับที่จะไปพูดด่ากันไปด่ากันมาแต่วงการมวยนี่คือว่ามันแคบครับ
ครับ
แป๊บเดียวก็เห็นหน้าเห็นตากันแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับแฟนมวยก็จะยินดีมากเลยโอ้โหบอกว่าแบบเหมือนกับว่าไอ้พูดว่า
อืม
สู้กันแล้วมิตรภาพเกิดจริงเนี่ยมันเรื่องจริงเนี่ยมีจริงๆแบบโรแมนติกใช่ไหมครับ
ครับ แล้วพอผมไปงานแต่งเขาแหละครับไปงานแต่งเขาแต่งจอมโหดแต่งงานเขาก็เลยซึ้งมั้งครับซึ้งที่ว่าผมยังมีนักมวยอย่างผมที่เคยชกกันไปงานแต่งเมียเขากับเขา ครับแล้วทีนี้ก็
อืม
ไปปุ๊บแล้วก็ป๋าบอกว่าให้ต่อยกันอีกนะเป็นไฟลำละอ่ะต่อยกันเรื่องนี้ <laughs> แต่เขาเอาผมจริงดิครับผม
<laughs> ใช่
ใส่ผมยับเลยผมพูดแล้วผมแค้นที่หายเลย
ใช่
ครับ
ครับแล้ว กับจอมโหดนะครับเอจอมโหดตอนนี้เขามีไฟมากเลยนะครับ เขาเขาอืม
ครับยังเขายังไปได้ครับแล้วก็น้ำหนักเขาก็ยังไม่ขึ้นอย่างผมเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ฟเจกว่าให้ไปต่อยต้องไปต่อยกับ โอ้โหไปต่อยไปต่อยกับไปต่อยกับสายดาราเนี่ยตายเอาตายแน่เลยเจ็ดสิบ
โอ้โห ไปต่อย ตายอย่างเดียว แล้ว ครับแล้วฝรั่งฝรั่งช่องวันเก่งครับผม
ใช่ไหมครับ
เก่งเก่งฝรั่งยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเก่งยิ่งความเป็นมวยความอดทนทนเขาสุดยอดรายการ
ใช่ไหมครับ
รายการฝรั่งเก่งครับ
อืมครับ อ่าวันฉลองนี่พอจะ อธิบายแบบความ เจ็บปวดในความเจ็บติดเจ็บเหมือนว่าโดนต่อยโดนศอก ในอาชีพนักมวยเนี่ยครับมันมันเจ็บ มัน
ที่เจ็บที่เจ็บมากสุดเหรอครับเวลาต่อยมวยใช่ไหมครับ
ครับ
ถามว่าเจ็บเจ็บนะพี่
ครับ
ตอนผมต่อยกับจอมโหดได้ดูแบบประจำปีนะไฟนั้นก็เจ็บมากตาผมปิดตั้งแต่ยกสอง
ครับโอ้อืม
ยกหรือยกสามแล้ว มันคือว่าปึ้งปึ้งปึ้งแล้วมันกึดเข้านี่เราโดนหมัดจอมโหดเคาะมานะปังเข้าตรงนี้แล้วนี่มันมันแบบว่า ไม่ว่าจะโดนนับโดนน็อกมันมันเจ็บไหมครับ เหมือนเหมือนเราโดนน็อกนี่เหมือนกันโดนนับนี่ผมก็โดนผ่านมาเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาเราโดนเหมือนเราฝัน มันจุดตรงนี้กูเคยผ่านมาแล้วหรือวิ่งมิ่งมิ่งมิ่งอย่างเนี้ยผม
อ๋อ อ๋อที่เขาบอกว่าดาวขึ้นจริง
ครับแล้วก็มองอยู่ข้างเป็นแสงสีส้มครับสีส้มวับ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 เหมือนกูเคยผ่านเหตุการณ์เรื่องนี้มาแล้วเหมือนผมเคยอะไรประมาณนี้
ๆโอ้
แล้วจะมีไฟที่เจ็บมากทีนึงต่อยกับโชคปรีชาครับแบบแก้วหูทะลุเลยนอนนี่เลือดไหลออกเลย
แล้วครับ
ครับแล้วก็เป็นเสียงระฆังแม่งแม่งแก้วหูทะลุครับ
โอ้
ทรมานครับทรมานชีวิตนักมวยทรมานมากและสมัยก่อนยิ่งไม่มีที่แบบว่าจะได้เป็นก้อนแต่ก่อนก็จะต่อยค่าตัวให้ไหมครับก็รออัดฉีดจากหัวหน้าค่ายหรือจากแฟนมวยอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งกว่าจะได้เงินกว่าจะลดน้ำหนักที่สามสี่วันยิ่งเกินเยอะอดข้าวอดน้ำวิ่งมันชีวิตนักมวยมันคือทรมานมาก เหนื่อยจากการเหนื่อยจากการที่แบบลดน้ำหนักไม่เท่าไหร่ลดทีนึงสี่ห้าโลบางคนลดถึงแปดโลเจ็ดกิโลมีหมดนะครับ
อืม โอ้โหเพลียเลย
บางคนกว่า บางคนชั่งน้ำหนักตีห้าเจ็ดโมงนี่ครับบางทีเกินที่ยังเกินอยู่สองโลก็ต้องวิ่งถึงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วไปชกเที่ยงในบ่ายสามสมมติว่ามวยมวยอ้อมน้อยนี่ก็ต่อยเที่ยงคิดดูครับนักมวยนี่แหละ
ครับ อืม
ลำบากมากแล้วมันลำบากไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักการอดข้าวน้ำแล้วพอแพ้มาหลายๆอย่างมันก็มันก็อีกแบบนึงอีกโอ้โห นี่แหละคือชีวิตมวยเจ็บปวดทุกอย่างครับ
อืม ครับ
แล้วแต่ทุกวันนี้เจ็บปวดแต่ได้เงินเยอะคือเป็นรายการวัน
ใช่ไหมครับ
ได้เงินเยอะคุ้มครับดูรถถังครับผมต่อยสี่นาทีได้เกือบสิบล้าน
<laughs> ใช่ไหมครับ
ตะวันฉายสี่สิบสามนาทีสี่สี่เตะขานะครับ
ครับใช่
ได้เกือบ ล้านนี่ครับ
ครับ
มันคุ้มบางคนเขาจะบอกว่าเป็นรายรายการวันแบบว่าบางคนที่มองอีกแบบนึงที่เป็นในแง่ลบจะบอกว่าเป็นนวมเล็กเอามาฆ่ามวยไทยอะไรไม่เกี่ยว
อืม
ตัวผมเองผมสามสิบกว่าปีอยู่ในวงการมวยผมมีรายการนี้ผมโคตรผมโคตรดีใจแทนนักมวยเลยถึงผมชกไม่ได้ก็แล้วแต่ ผมรู้ว่าหัวอกนักมวยมันเหนื่อยมันเจ็บมันการลดน้ำหนักการกว่าจะได้เงินได้ทองนี่พอเจอรายการแบบนี้เห็นน้องๆต่อยได้ผมโคตรดีใจกับน้องๆเลย
ครับ
ครับเจ็บแต่คุ้มเจ็บแต่คุ้มไม่ว่าจะเป็นห้ายกไม่ว่าจะเป็นนวมเล็กนวมใหญ่เออบางทีนวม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 ใหญ่ก็เจ็บกว่าก็มี
น้อง
นวมเล็กถ้าเราซ้อมเก่งๆนี่ครับผมแกงซ้อมเก่งบล็อกดีๆมันก็โอกาสเจ็บก็น้อยน้อยลง แต่ถามว่าค่าตัวนี่โคตรคุ้มต่อยวันลุมพินีนี่ครับผมมวยอย่างอย่างน้องผมไอ้ที่อยู่ค่ายครับผม
ๆครับ
อย่างตีใหญ่นี่ครับ
ครับผม
ต่อยอ้อมน้อยนี่ค่าตัวแค่ต่อยอ้อมน้อยนี่แค่หมื่นกว่าบาทนะครับแปดเก้าพันก่อนที่จะมาต่อยวันเนี่ย ไปต่อยที่ใต้บ้านเขาแพ้อีกได้ค่าตัวแค่หมื่นกว่าบาท แต่พอมาอยู่ พี เค ใช่ไหมล่ะครับก็อยู่ พี เค นานแล้วล่ะแทบจะเลิกไปแล้วล่ะ ตีใหญ่มาต่อยรายการวันถูกโฉลกเลยไฟแรกได้โบนัสปุ๊บได้ค่าตัวแสนกว่าไฟนี้สองแสนได้โบนัสสองเด้งอีกเกิดเลย ตีใหญ่จากคนที่ไม่รู้จักจากคนที่แบบว่าในวงการมวยเขาก็จะรู้ถ้าคนเล่นมวยหรือเล่นไปอะไรคือว่าต่อยตามตามวิธีมวยนี่ก็ยังแค่หมื่นกว่าบาท
ครับ
แต่พอเข้าเข้ารายการวันโอ้โหค่าตัวน้องพุ่งเลยแล้วก็ได้โบนัสสองเด้งอีก นี่ผมดีใจแทนน้องๆเลยครับผมถึงน้องๆจะไม่เลี้ยงซอยจุผมผมก็ดีใจ
<laughs> ไม่ซื้อเนื้อให้พี่หลองมาทำเลยนะ
ไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อเลย
<laughs> ไม่ซื้อไม่ดีเลยใช่ไหมไม่ดีเลย
ไม่ดีแสงมณีก็ไม่ดีแต่แสงมณีกลับไปไหนไม่รู้ตอนนี้
<laughs> ครับผมเมื่อวานเมื่อวานกำลังนั่งหาข้อมูลของ ของวันฉลองอยู่ก็มีเพจของแสงมณีขึ้นมาเห็นว่าล่ำลาอะไรไปแล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับผมผมก็ตกใจนะผมผมไม่ได้เข้าค่ายมาสองวันพอดีผมไปดูควายที่ต่างจังหวัด
ครับ
งานประกวดควายก็เลยเอ้า เห็นน้องลงเฟซเขาก็ทักมาเต็มหมดเอ้าแสงมณีไม่ได้อยู่พีเคเอาผมยังไม่ได้เข้าค่ายมวยเลยสองวันแล้วแต่เมื่อเช้านี่ครับไปวิ่งกับน้องๆไปทำข้าวน้องกินก็เลยถามดูว่าน้องไปไหน
อืม
ก็เห็นข่าวมาแว่วๆนะครับผมถามเมืองไทยแต่เมืองไทยก็ยังไม่รู้ด้วยน่าจะไปอยู่สิงคโปร์หรือเปล่าหรือไปไหนไม่รู้
อ๋อครับครับ
สิงคโปร์เขาก็จบปริญญาโทเนาะอย่างน้อยนี่สตาร์ทต้องมีสองแสนห้าสามแสนมูลค่า เงินเดือนครับ
อืม ครับครับ
ได้ชกด้วยอีกสบายได้ชกอีกต่างหากครับ
อืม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 สงสัยสงสัยถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องยินดีกับแสงมณีด้วย
ครับ ใช่ครับยินดีแต่คือว่า แต่น้องจะ อดกลับมาบ้านด้วยเพราะน้องมีเด็กเยอะครับ
ครับ
ที่ไทย
คิดถึงอะเนาะ
<laughs>
<laughs> ไอ้วันฉลองเนี่ยนะครับคือ เขามีคนทำคลิปของวันฉลองเลยนะครับว่าเป็นคนที่แบบกลับมาน็อกอะ ตัวเองเสียเปรียบอยู่โดนนับโดนอะไรไปแต่เป็นคนที่แบบมีนาทีทอง เยอะมาก
ครับ ครับหลาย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 คนอยู่ครับ
หลายไฟท์
หลายคนที่ที่ผมกลับมาพลิกล็อกชนะ ไม่ว่าจะเป็นสิบปีที่ผ่านมาคนยังพูดถึงเลย โชคปรีชา
ครับ
ก็นั้นจะปีปีห้าห้าหรือปีห้าหกแล้ว ก็ผมร้อยละบาทแล้ว ถ้าเป็นภาษามวย
ครับ คือไม่ขึ้น
เหลืออยู่ห้าวินาทีจากข้อละครั้งแล้ว กับก้านคอไงไม่รู้ แล้ววันนั้นผมหูอื้อเลยตอนสมัยนั้นผมประมาณยี่ยี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว ผมหูอื้อหมดเลย คนเฮกันทั้งหมดเลยสามล้อถูกหวย
<laughs>
ครับ แล้วก็จะมีชัยสิริพลิก โดนโดนนับก่อน แล้วมันได้นับคืน แล้วมันโดนนับอีก แล้วมันได้น็อกครับ ชัยสิริครับ
ครับ วันฉลองเคยวิเคราะห์ไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเรา ได้เป็นมวยมีนาทีทอง บ่อยขนาดนั้น เพราะว่าเราซ้อมดีเราใจสู้หรือว่าเรา เคยเคยเคยคุยกับมันลงมาแล้วเคยคุย
ผม ผมถามว่าผมเป็นนักมวยที่เก่งไหม ผมเป็นคนที่มวยใจสู้แล้วก็เตะหนักอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืมครับ
แต่ถ้าผมจะเก่งแบบ footwork เป็นฝีมือไหม ผมผมไม่เหมือนมวยอัจฉริยะ แต่ผมคือใส่ใส่เลยครับ ครับ เลือดเต็มหน้าเลือดอาบตาเปลือกตาห้อยอยู่นี่ผมก็ต้องสู้ละกัดฟันสู้ เพราะว่าคนเดิมพันผม คนเล่นผมอะไรเงี้ย กลัวหัวหน้าค่ายเสียตังค์ กลัวแฟนมวยเสียตังค์อะไรผมกัดฟันสู้ละ เหมือนผมแตกสามสิบเข็มตอนต่อยกับ
อืม
แตกสี่ห้าที่ครับผมเปลือกตาห้อยต่อยกับเป็นไทยสิงห์ป่าตอง สามสิบเข็มที่ลุมพินีเก่าครับ
ครับ
โอ้นั่นก็น่าจะได้ดูเดือดของ รายการอะไรไม่รู้ครับมันมากครับ แล้วก็มาได้น็อกเขาน้องเขา เป็นไทยสิงห์ป่าตองตอนนี้ก็ยังต่อยอยู่มั้งต่อยอยู่ต่างประเทศ
อืม อืม
เปลือกตามันห้อยเลยเย็บประมาณเฉพาะเปลือกตาก็สิบแปดเข็มครับ
ครับ
เลือดนี่ท่วมเลยแต่ผมเป็นนักมวยที่ พูดง่ายๆคือว่าผมไม่ยอมดีกว่า
อ่า
ถามว่าเป็นนักมวยที่เก่งไหมเก่งเหมือนคนคนที่แบบว่า อัจฉริยะแบบพี่แสนชัยตะวันฉายผมผมไม่ใช่ มวยอัจฉริยะแต่ถามว่าผมเป็นมวยบู๊แล้วผมเป็นมวยที่ไม่ยอม ไม่ว่าผมจะแพ้ชนะผมต้องระฆังแม่งปุ๊บผมก็ยอม ไม่ใช่ว่า
อืม
ทุกวันนี้ต่อยห้ายกสมัยก่อนจะมาเดินวนละหนึ่งนาทียอมพอแล้วผมเอาจนวินาทีสุดท้าย
อืม
หรือว่าเสียแขกบอกว่าบอกไม่ต้องเข้าแล้วพอแล้วอะไรนี่ผมค่อยไม่เข้า
อ๋อ
ตายผมก็จนหมดระฆังยกห้าเลย ผมแพ้ไม่ชนะผมก็ต้องแบบว่าทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ
ถ้าผมเป็นรองเยอะก็แล้วแต่ยกห้าผมจะเดินจนเขาเคาะระฆัง
อืมครับ แล้ว พอเป็นอย่างเงี้ยเป็นนักมวยที่ตอนนี้ก็เรียกว่า ปลายปลายอาชีพแล้ว
ปลายอาชีพครับพี่
ปลายอาชีพ
มีแต่คนมีแต่คนถามมาเยอะว่าเลิกหรือยังไม่เห็นชก ก็ผมผมยังไม่ไม่พร้อมที่จะไปซ้อมไปอะไรครับแต่ผมขอบคุณลูกพี่ผมเสียแขก
ครับ
เขาถามผมนะจะเอาผมต่อยวัน
อืม
เพราะว่าเสนอกับเพราะว่าในค่ายก็เสนอได้ใช่ไหมล่ะคนไหนที่พร้อมลูกพี่เสนออย่างชนะจนเลิกไปสี่ปีกลับมาชนะเลย
ครับ ครับ
ก็หลายๆคนแกบอกว่าแกเสนอให้เอาเป็นไฟลำลาเลยให้โลกจดจำเขา
ครับ
ผมบอกว่าผมไม่อยากลำลาผมยังไม่พร้อมเพราะลูกพี่ผมอยากยังอยากอยู่แบบนี้อยู่อยู่กับน้องๆแต่ถ้าถ้าสมมติว่าเราเลิกไปแล้วเราจะเป็นอีกแบบนึงนะครับ
อืม
เราจะเป็นแบบว่าคุยกับน้องๆเป็นอีกแบบสำหรับตัวผมคิดนะ
ครับ
แม้แต่คนในค่ายก็จะมองผมอยู่นะเอ้ยมันเลิกแล้วมันเป็นแบบนี้เลยมันเป็นแต่อย่างน้อยผมก็ยังใช้คำว่าผมยังไม่เลิก
อืม
ผมก็วิ่งบ้างอะไรบ้างเห็นฝรั่งสิบยี่สิบคนผมเข้าไปจับเป้าช่วยเทรนเนอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สอนน้องๆเวลาเห็นลูกพี่ train ใครลูกพี่เรียกขึ้นไปเตะยังไงเตะยังไงถีบยังไงเราก็ขึ้นไปช่วยอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าตอนนี้ยังเลิกไหมไม่ครับเพราะว่าแต่แต่แต่เวียดนามก็อยากเอาไปชกอยู่ เขมรก็อยากเอาไปชกให้ค่าตัวแปดหมื่นห้า
โอ
ผมเลยคิด้ ไปเขมรปุ๊บ ให้ค่าตัวแสนกว่าบาทมันก็ไม่คุ้มถ้าเราแพ้มาแพ้ยิ่งเราด้วยยิ่งตัววันฉลองด้วยน่าจะเขายิ่งไม่อันนี้กันอยู่ไม่ ยิ่งยิ่งไม่ถูกกันอยู่กับมวยเขมรถ้าผมแพ้เขมรปุ๊บนี่ผมยิ่งจะเป็นอีกแบบนึงนะผมคิดว่าน่าจะโดนโจมตีครับ ก็เลย
ไม่
เงินก็อยากได้อยู่แต่ไม่ไปดีกว่า
ถ้าโดนคาแมมาเนี่ยไม่มีความปราณีแน่ในชาวเน็ตแน่
ไม่ไม่มีไปใช่ครับยิ่งถ้าวันฉลองด้วยนี่ยิ่งยิ่งไปแบบไม่มีสภาพหรือแพ้นอกหรือว่าโดนถีบนอกเตะนอกนี่โอ้ยิ่งจะยิ่งจะไม่อันนี้ก็เลยตัดสินใจอยู่แบบนี้ไปก่อนดีกว่า
ครับ วันฉลองเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของเพจที่แบบคนตามเป็นแสนๆคนนะครับทั้ง YouTube แล้วก็
ครับ
Facebook เนี่ยคนตามเยอะมาก
เพจ เพจสมัยก่อนก็เกือบล้านนะครับ
ครับ
แต่ พอดีมันโดนน้องแบบว่าลบลบไปเอาไอ้ไอ้
โอ้
แปดแสนเจ็ดครับอันนี้เพิ่งมาทำได้ปีหนึ่งก็
โอ้
ก็ติดตามแสนกว่าแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณแฟนหมัดมวยเลยแล้วก็ YouTube ก็แสนสามแสนสี่แล้วครับ
ครับ
ก็ค่อยทำไปครับ
ครับแล้วเวลาวันฉลองเจอแบบพวกคอมเมนต์ที่แบบไม่ดีไม่ดีคอมเมนต์แบบ นะครับ
สมัยก่อนสมัยก่อนจะเป็นคนรั้นเป็นคนที่เป็นคนหงุดหงิดง่ายผม เออพอเขาด่าด่าต่อไปปุ๊บมันจะกลายให้แฟนเพจหรือว่า YouTube เราโดนบล็อกสู้เราไม่ต้องด่าและพวกนี้ไม่มีตัวตน
อืม
ครับ
อืม
ผมผมอยากฝากไว้เลยพวกน้องๆพวกอะไรก็แล้วแต่ว่าหลายๆคนผมว่าอย่าไปตอบโต้เลย พอตอบปุ๊บหนึ่งเพจเราจะโดนเหลียงโดนแบน Facebook YouTube เนี่ยสู้รบมันไปแล้วก็บล็อกดีกว่า
อืมนี่
เนี่ย ส่วนมากผมเจอพวกคีย์บอร์ดผมแต่ก่อนผมด่าครับด่าไปด่ามาจนจนกลายเป็นของเราโดนบล็อกโดนแบนหลายๆอย่าง
อืม
สู้เรามันด่าเราเราก็ปล่อยไม่นี่สบายใจครับผมก็เลยครับขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่ฟังไว้นะครับ <laughs> แหมนี่คือวิธีการรับมือที่ถูกต้อง
ครับ
ครับ วันฉลองมองว่าตัวเองจะ เป็นเทรนเนอร์ได้ไหมครับ
แต่ถามว่าแฟนอยู่แบบนี้ครับนี่ครับที่ที่แฟนผมคุยกับไอ้คนบราซิลครับเขาอยากได้ผมมากเลย
อืม
เขาส่วนมากเขาเล่นทางไอจีผมก็ไม่เป็นมีแต่แฟนอ่านให้เขียนให้เขาอยากเอาผมไปอยู่ขอให้เดือนละแสนสอง ทิปต่างหากอะไรอย่างนี้ครับแต่ให้ปีนึงกลับบ้านทีนึงไม่ใช่ว่าวันฉลองไม่มีที่ไปนะเนี่ยเออ หรือว่าเขาเขาทำมาแล้วก็อะไรบ้างแล้วก็ญี่ปุ่นอย่างพี่คุณก็เดือนละแปดหมื่นห้าครับ
ครับ
ที่คนอยู่ญี่ปุ่นแปดหมื่นห้าทิปต่างหากอะไรต่างหาก แล้วก็ บราซิลที่ผมว่าแหละครับให้เดือนละแสนแต่หนึ่งปีกลับทีหนึ่งผมโอ้โห ไม่เอาดีกว่าคิดถึงซอยจุครับ
ใช่ใช
ครับแล้วก็คิดถึงครอบครัวอย่างน้อยแฟนอยู่นี่ปุ๊บก็ยังนี่ครับก็ยังเข้าไปค่ายพูดง่ายก็ยังได้ถ่ายถ่ายคลิป
่ อืม
น้องๆถ่ายข้าวถ่ายโน่นถ่ายนี่ ค่ารายได้จากแฟนเพจกับ YouTube ก็ยังพอมีค่าใช้จ่ายค่าห้องค่าผ่อนรถก็ยังได้อยู่ ที่
อืม
ทำแฟนเพจกับ YouTube นี่ครับ
ครับ
นี่ก็ไปต่างประเทศอย่างอย่างน้อยเราอยู่นี่เราก็ยังพอได้กินได้ใช้อยู่ไปโน่นบางทีมันก็ห่างครอบครัวเดี๋ยวไปปุ๊บเดี๋ยวเมียได้ผัวใหม่อะไรก็จะเป็น
<laughs> เรื่องนี้นี่ไม่ได้เลยนะครับ
ได้ได้ครับก็อยู่แบบนี้ดีกว่าเพราะว่าหลายๆประเทศแล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรมาออสเตรเลียออสเตรเลียของพรรคพวกก็ใช้เดือนละแปดเก้าหมื่นก็อยู่แบบนี้ดีกว่า อย่างน้อยขายปลาร้าถ่ายน้องๆลง
อืม
YouTube Fanpage ก็ยังพอ พอมีรายได้นิดหน่อย
ใช่เพราะว่าถ้าคนติดตามก็จะรู้ว่าวันฉลองเนี่ยเพจของวันฉลองเนี่ยคล้ายๆกับเหมือนกับว่า
ครับ
วงในวงในของค่าย พี เค
ครับ
ครับ
บางทีบางทีแต่เราต้องดูด้วยว่าบางทีมีรายการเด็กมีรายการทวนเชิงแก้ไงผมก็ไม่เอาลงนะครับ
ใช่
ส่วนมากจะทำกับข้าวกันกินหรือว่าถ่ายคลิปคนนั้นนิดหน่อยไปอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ตอนนี้บรรยากาศในค่าย พี เค เนี่ยหลังจากที่มีรายการวัน
ครับ
แล้วก็มีอย่างอย่างที่วันฉลองพูดอย่างเงี้ยตีใหญ่ นะครับ ทองพูน
ครับ
นะครับ
ครับ
พวกนี้เด็กพวกนี้เป็นไงครับตอนนี้มีไฟ
และ หลายๆคนผมผมผมเพราะว่าในค่ายเนี่ยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนหรือว่าตอนที่ผมอยู่หลายๆค่ายเนาะไม่มีการเสริม ไม่มีการเสริมแบบว่านักวิทยาศาสตร์เข้ามา
ครับ
การเล่นโน้นนี้ดูกล้ามแต่ละคนเนี่ย
อืม
แต่ก่อนพวกผมมีแต่ลูกเหล็กแอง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 ยืดพื้นแค่นี้ก็พอแต่พอมีพวกอาจารย์พวกอะไรเนี่ยแบบพวกสอนวิทยาศาสตร์เข้ามาสอนว่ามีกล้ามเนื้อมีอะไรทุกอย่างมีโอ้เห็นน้องๆความพัฒนาดูอย่างอย่างอย่างทองพูนนะต่อยต่อยในกรุงเทพยังแค่ก่อนที่จะมีวันนี้ยังแทบจะไม่มีใครจัดน้องเลย
อืม
อันนี้ผมพูดจริงครับเพราะผมอยู่ในวงการมวยไทยแทบจะไม่มีใครอยากจัดน้องเพราะน้องต่อยก็แพ้บ่อยแล้วก็เป็นนักมวยที่สมัยก่อนจะยั่วคู่ต่อสู้ แล้วแบบว่าแฟนมวยไม่ค่อยยอมรับอะไรบ้างบางทีแลบลิ้นอะไรบ้างแต่ก่อน
อืม
ครับแล้วก็ต่อยก็แพ้บ่อยไม่ค่อยมีแรงมีสภาพแต่พอเห็นน้องในทุกวันนี้เปลี่ยนไปมากเลยแม้แต่ตีใหญ่ มั่นใจมั่นใจแต่ก่อนตีใหญ่ก็ยังต่อยก่อนยังมามีต่อยวันสองสามไฟต่อยที่บ้านต่างจังหวัดก็ยังได้หมื่นกว่าบาทที่ผมบอกไปตอนแรกครับผมต่อยอ้อมน้อยก็ไม่เกินแปดพันหมื่นกว่าบาท
ครับ
อะไรประมาณพอเห็นน้องแบบว่าพอมีรายการวันเข้ามาเห็นน้องแบบว่ามีกล้ามเนื้อมีหลายๆอย่างมีสิ่งที่แบบว่าใหม่ๆเข้ามา แล้วเวลาน้องชกอย่างนี้มันก็โอ้เห็นน้องพัฒนาขึ้นเยอะครับ
ครับ วันฉลองเนี่ยอยู่ในวงการมวยเนี่ยมาก็นานนะครับ
ครับ
การการฝึกซ้อมเนี่ยก็รู้เลยว่าแบบโอ้ถ้าซ้อมหนักระดับนี้เนี่ยคือระดับแชมเปี้ยนอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
ครับ
ครับ พอจะมีคำแนะนำให้น้องๆไหมครับว่าแบบว่า ถ้าจะก้าวข้ามระดับให้ไปวันใหญ่ได้เลยเนี่ยครับ ต้องต้องทำทำตัวยังไงวินัยหย่อนยานไม่ได้เลย
หนึ่ง นะครับผมหนึ่งนี่เลยถ้าคุณคิดว่าจะไปรายการวันใหญ่แล้วคุณต้องต่อยให้ถูก ถูกแบบว่าถูกตลาด สองคุณต้องมีหัวใจกับวินัยด้วยหัวใจต้องมาก่อนไม่ใช่ว่าโดนปั้งปั้งจะนอน เหมือนเหมือนหลายๆคนครับผมที่ว่าแบบว่าต่อยรายการวันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บโดนนิดหน่อยๆก็ทิ้งตัวนอนก็มีอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปต่อยวันระดับโลกเนี่ยคุณต้องซ้อมให้เก่งแล้วหัวใจต้องมาก่อนถ้าเป็นผมนะ ในตัวผมในตัวผมคิดแล้วก็มองหลายๆที่เคยเห็นมวยเขาต่อยกันนะครับ
อืม
แต่ถ้าตัวแบบว่าใจไม่ค่อยดีใจฝ่อไปแล้วก็จบแล้วซ้อมดีแค่ไหนใจฝ่อแล้วก็จบแล้วครับ
อืมอืมอืม
หนึ่งระดับหนึ่งใจต้องมาความมั่นใจต้องมาครับผมถ้าต่อยรายการวันถ้าคุณได้ก้าวไปรายการวันใหญ่แล้วคุณมีแต่ได้เงินแล้ว
ครับ
ครับผมหนึ่งสตาร์ก็มีแล้วเจ็ดแปดแสนยิ่งได้แชมป์อีกโอ้ก็เป็นล้านกว่ามีไหนโอ้โหได้ขนาดนี้สามนาที
ครับ
ยกหนึ่งเก้านาทีที่ต่อยกันสามยกโอ้โห
ครับ
อีไฟต่อไปรถถังก็จะค่าตัวเป็นสิบล้านโอ้โห
ครับ ตะวันฉายนี่ตอนนี้เขาแบบไปอีกระดับหนึ่งไหมครับความวินัยความซ้อมความอะไรของเขาตอน
ตะวันฉายนี่ผมบอกคำเดียวว่า น้องจะรู้การฟิตซ้อมครับตะวันฉาย ครับผมถึงเขามีเขามีรายการปุ๊บเขาจะรู้เลยสองสามเดือนเขาจะซ้อมปึ้งปึ้งปึ้งเขา
ไม่มีหย่อนยาน
บางทีผม ไม่ไม่โอ้ไม่แบบว่าไม่แบบว่า คำว่า น้องมันรู้หน้าที่นะครับผมเขามวยระดับค่าตัวเงินล้านแล้วน้อง
ครับ ครับ
ซ้อมปุ๊บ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 โอ้โหเห็นน้องวิ่งน้องซ้อมโอ้เล่นเวทไฟเวททุกวงทุกอย่างสุดยอดมากครับรู้หน้าที่ครับแล้วก็น้องๆทุกคนในค่ายนี่ผมบอกว่าความพัฒนาพอมีรายการวันนี้ น้องๆแต่ละคนผมเข้าไปดูน้องซ้อมหนึ่งผมบอกว่าผมจะมาเป็นมีไฟลำลาผมเรียกเขาซ้อมผมไม่อยากซ้อมเลยมันเหนื่อย โอ้ย
<laughs>
ผมลองไปเล่นไอ้เครื่องเล่นที่ราคาหลายๆแสนที่ลูกพี่ซื้อมานะครับ
ครับ
ไม่จะปั่นจักรยานตอนแรกเหมือนหมูเลยแค่ตักจักรยานเป่าพัดลม
ครับ
โคตรหมูเลยผมว่าผมก็ลองไปปั่นโอ้โห
ยิ่งปั่นยิ่งหนัก
ยิ่งปั่นยิ่งหนักยิ่งเหนื่อยพอเล่นนี้เสร็จไปโน่นไปเล่นเวทเล่นโน่นเล่นเสร็จปุ๊บหลบสายแต่โอ้โห ไฟลำลาไม่เอาดีกว่า น้องๆซ้อมแบบ แต่ก่อนวิ่งสิบสองกิโลตอนต่อยห้ายกแปดรอบ สิบรอบทุกวันนี้ลูกพี่ให้วิ่งสิบหกกิโลเห็นน้องๆวิ่งแล้วโอ้โห โอ้น้องซ้อมมันแบบสุดยอดกว่าเดิมเยอะครับผม
อืม อ่าครับอ่าวันนี้คิดว่า เป็นสุดท้ายแล้วดีกว่าไม่ไม่รบกวนเวลาวันฉลองเยอะแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้วันฉลองนะครับอ่าฝากกับแฟนๆรายการของวันฉลองเองทั้งช่องวันฉลองแซบเวอร์หรือว่าแฟนมวยที่ยังคิดถึงวันฉลองอยู่หรือว่าแฟนมวยที่ติดตามช่องวันฉลองอยากจะดูอ่าความเป็นไปภายในของค่าย
ครับผม ครับ
พี เค เนี่ยสักนิดนึงนะครับ
ครับก็ฝากหน่อยนะครับปลาร้าสับก็ยังขายนะครับผมยังพอขายได้อยู่ห้าสิบบาทแปดสิบบาทแต่ขี้เหนียวก็น้ำอุ่นได้ครับ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็ยังไม่เลิกนะครับยังชกมวยอยู่นะครับก็อาจจะมีสองเดือนนี้เห็นเขาว่าจะไปชกที่จีนอยู่แต่ไม่รู้จะเขาฆ่าเอาให้เอาเขาไปเอาเราไปให้เขาฆ่าหรือเปล่าหรือเขาไม่ฆ่า นะก็อยู่แบบนี้อยู่ครับส่วนจะติดตามไม่ว่าจะเป็น Facebook วันฉลองนะครับ พี เค สายอันธพาลแล้วก็แฟนเพจทิศหลองแล้วก็อีกอันนึงก็เฟซเพจหลักก็วันฉลอง พี เค ช่อง YouTube ก็วันฉลองแซ่บเวอร์โอ้หลายช่องมากครับผมอย่าลืมไปติดตามด้วย
อ่าครับผมวันนี้นะครับขอบคุณนะครับซ้ายอันธพาลวันฉลอง พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ครับ ครับสวัสดีนะครับพี่
โอ้ ครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยสนุกมากเลยติดตามอยู่นะครับ
ครับผมพี่ครับ
เดี๋ยว ยี่สิบสามนี่โอ้รายการใหญ่มาก
ครับต้องต้องไปดูต้องไปดูไปไปดูหน่อยเพราะว่าที่ค่ายก็สองคน
ครับ
แล้วก็จอมโหดจอมโหดขี้เหนียวครับ
<laughs> เขามีไฟเขามีไฟมากเลยนะครับเขามีไฟจริง
ต้องไปเชียร์ มีมีครับเพราะว่าว่าอายุเยอะแต่เขาได้เปรียบลูกหมัดแล้วผมถามว่าฝรั่งนี่ถามว่าถ้าฝรั่งร้อยร้อยกว่าปอนด์นี่ร้อยไม่เกินร้อยสิบแปดร้อยยี่สิบนี่ ฝรั่งผมว่าความความแข็งแรงความแข็งแกร่งเขาจะไม่เท่าคนไทย
ๆอืมครับ
แต่ถ้าฝรั่งรุ่นรุ่นร้อยสามสิบปอนด์สี่สิบปอนด์จะเก่งจะแข็งแรง
อืม
จะมีความอดความทนแต่อันนี้โดนหมัดจอมโหดโบนัสแตกอีกแล้วครับไปนี่ แตกครับผม
<laughs> ครับผมครับอ่าแล้วถ้าวันไหนยี่สิบสามผมก็จะไปด้วยถ้าไปจะมาขอทักทายหน่อยนะครับ
ครับครับผมพี่ครับ
ขอบคุณมาฉลองนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
ครับ